stream ต่อแล้วเด้อน้อง
ไอ้เหี้ยโดน SMDOC เหี้ยแม่งหามกูไก่บอล
<laughs>
ค่ายทหารนะ
สวัสดีครับ คนดูมันมาเลยมันไอ้นี่ยังวะงงวะ
โอ้ค่ายทหารใช่ปะ
ใช่ในอุโมงค์นะไม่ใช่ในค่าย
มา
ให้กูเข้าจากตรงไหน
ก็ฝั่ง อยู่ไทยเดิมอ่ะอยู่ที่เดิมอ่ะ
อ้อมกูต้องอ้อมไปใช่ไหม
มาฝั่งนี้แหละถูกแล้ว
ที่เดิมเลยที่เดิมเลยมาจอดที่เดิม
ไม่ต้องสั่งอะไรนะเดี๋ยวรอฟังว่าเพื่อนกระจายเสียงเป็นไงพอที่เหลือโอเคไหม
ไม่ต้องสนใจแบบไปซีเรียส
มาจอดฝั่งเดิมนะปากอุโมงค์อ่ะ
<coughs> สวัสดีครับโอ้โหจะได้มันจะได้แดกไข่อยู่ละไอ้เหี้ย
ในเมืองใช่ปะ
ใช่พี่ทางเดิมอ่ะทางที่เรา
มันหมุนไหมหมุนไหมคนดูหมุนปะ
โอเคโอเค
หมุนปะคนดูเข้ามายังวะสวัสดีครับทุกคน ขึ้นไหมคนดูครับขึ้นไหมครับน้องๆ stream ผมหมุนไหม เดี๋ยวบอกให้ไป อย่าเป็นมากกว่ารักหมุนไหมคนดูหมุนไหมผมถามจริง stream กูหมุนไหมน้องๆ ผมงงมากเลยไหม stream มันหมุนน่ะ มันเป็นอะไรไม่รู้เว้ยคนดู แต่ว่ามันช้า สู้ๆนะเฮียชี สู้ไหวอยู่แล้ว แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะมีคนไปเข้าห้องน้ำนะแป๊บนึงไอตัวเต้ไปเข้าห้องน้ำ
JMDOC อ่ะแพรวา9ศพมันหามพวกกูไปเมื่อกี้ เรื่องสองเลย
ไอ้เหี้ยมันหามกูกับไอ้บอลดิ
หามเสร็จมันขับรถไปเลยเว้ยเอาตายมันเอาตายเลยมัน
เอาตายเหรอ
ลงโต๊ะ MD ไปเยอะ มันแทง MD ไปเยอะ
ไอ้โปเต้ไปเข้าห้องน้ำอยู่โปเต้ไปเข้าห้องน้ำอยู่
อะไรอ่ะ
เยี่ยวแตกอ่ะ
รอโปเต้ก่อน
โดนไฟเดียวเยี่ยวแตกเลยเหรอ
โปเต้ไปเข้าห้องน้ำผ่านไปกี่ไฟแล้วครับผ่านไป2 3ไอ้เหี้ย2-1อะดิโดนทอนดิเหี้ย คุยไม่ผมพลาดด้วยเมื่อกี้ผมเน็ตปกติไหมคนดู
ไม้แม่งแบบไม่ work ว่ะ
หมุนปะเอางี้ถ้ามันหมุนนะเดี๋ยวผมไปย้ายไปอีกอันนึง ย้ายไป มันหมุนได้ไงวะ ใครนำ ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ผมมานำอยู่
มันยังไม่มาเหรอ
แล้วยังไงโปเต้ไปเยี่ยวนะโปเต้ไปเยี่ยวนะ
มันจะไปเล่นไหนอ่ะ
ไม่เราเป็นคนนัดน้องเราแพ้ไอ้งู
โอ้ใครโพสทวิตวะ
โพสดิ
แจ้งสถานที่นะครับ
โพสแล้วโพสแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ ยกไม่ไหวกูไหวเว้ยแต่เน็ตกูเป็นอะไรไม่รู้คือเน็ต stream อะเป็นอะไรไม่รู้แต่ผมมาเล่นได้ปกติ แต่เน็ตอะเป็นที่อะไรไม่รู้เว้ย ยังไม่ทันได้ยิงได้เล่นเลยเมื่อกี้ เน็ตเป็นจักเคียเนาะ
ศาสตร์แล้วเนี่ย
อยากเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ก็ใช้เวลาทั้งชีวิตขอโทษนะเมื่อกี้มันเป็นที่อะไรรู้ไหมเน็ตกูมันกึ่ม เน็ตผมมันกึ่มไปหน่อย ทำไม stream มาค้างค้างเหรอค้างไหมครับค้างไหม
เล่นเกินไหมมึงคิดว่าแบบ
ค้างไหม
มึงติดเล่นกันเกินบอกให้
จริงน้องจริงจริงจริงมัวแต่บัฟมัวแต่บัฟจะคืนแล้วมัวแต่บัฟน้อง
เมื่อกี้ หลังบ้านมันไม่มีคนช่วย
มึงอยู่ใน มึงอยู่ยันถึง
รีบทะลุเกิน
จริงไหมดิ
หมุนไหมหมุนจริงฮะ
บ้านเหลือคนกันศพ4คนกูเรียกกลับก็ไม่มีคนกันนี่มึงรีบทะลุไปเกิน
ไม่มึงฟังนะช็อตเปิดเพื่อนตายเป็น10มึงถามไอ้เกี้ยวดู
เฮ้ย
เออมันหมุนอะไรไม่รู้ว่ะมันหมุนวะหมุนไหมคนดู
กลับมาตรงกลางมันยื้อกันไม่ไหวเว้ย
stream ค้างเหรอ
เราได้เยอะกว่าจริงๆเรา
ค้างปะ
ไอสัตว์
ถ้าเคลียร์ทีละโซนดิ
ตอนแรกเหลือในวอลอยู่15คนสักพักหมดครับฮัลโหลกูคือกูอยู่ยันจบเลยครับพี่มึงสั่งมั่วกันเว้ยมันมีคนไม่
stream
แผลและสั่งไง
ปกติแล้วใช่ไหม
เราได้เยอะกว่าเว้ย
ปกติยังเขาดู
เอาใหม่เอาใหม่
ไฟเล่นดีพี่เล่นดี
อย่าหูดับในวออ่ะมึงอย่าห่วงด่านะ
เออมันหมุนอะไรวะผมอยากรู้ว่ามันหมุนอะไรวะคนดู ผมงงว่ะ เน็ตผมมันกากเหรอวะ หรือว่ายังไงวะ เน็ตมันเป็นอะไรสกอร์2-1 2-1สกอร์2-1เออเป็นอะไรไม่รู้เว้ย เอางี้เดี๋ยวผมลงหายหมุนยัง
มันมาแล้ว
หมุนเหรอเออเดี๋ยวลงใหม่ก็ได้ ปกติแล้วครับเหรอปกติเหรอ
ขอนะอุ้มศพทุกคนนะ
ปกติไหม
อุ้มศพทุกคนนะ
เอางี้ถ้าดูในนี้ไม่ได้ก็ไปดูใน
กูกลัวมันเอาศพทิ้งลงสะพานว่ะ
เอ้ยไม่เอานะไม่เอานะ
นะครับหายค้างปะ
โหลครับเฮียครับเฮีย
ค้างว่ะ เออมันหมุนว่ะเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผม มันไม่ปกติเว้ยมันหมุนเออมันหมุนอะไรไม่รู้ว่ะ
เอางี้ถ้ามึงให้
งงว่ะ
เอาออติมัสเข้าไปเนี่ยระหว่างไฟอ่ะ
มันหมุนไหมล่ะ
กูได้เยอะแล้วพี่บอลเอา
เฮ้ยแพ้ไปก่อนเขาตีอยู่
เท่าไหร่ใส่ไปเลยผมใส่ไปสามแกมแล้วเนี่ย
แล้วเลย
แล้วเพื่อนลั่นเพื่อน
มา
หันมาเอา
เข้าไปข้างในลึกๆเลย
เข้ามา
เข้ามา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 
แป๊บนึงหมุนปกติยังปกติยังไอ ปกติยังน้อง ฮัลโหล เจ๊ปกติยัง ปกติยังอ่ะ เชี่ยมันหมุนเชี่ยอะไรไม่รู้เว้ยดู แป๊บนึงนะหายหมุนแล้วปกติเหรอในนี้ปกติแต่ในนั้นไม่ปกติเลยแต่ใน TikTok ไม่ปกติใช่ป่ะ เออ มันเป็นอะไรเฟวาเป็นอะไรลูก ไปเดินเล่นไป เดินเล่นไม่พ่อทำงานอยู่พ่อทำงานก่อน ไปพ่อทำงานก่อนพ่อทำงานก่อนไปลูกไป
นี่ไงมันมาแล้วพี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วแต่เพื่อนเราแคสพี่
เฮ้ยเขาเล่นอะไรนะเขาทะลุเราไปอีกแล้วนะ
เรากลับปะเรากลับปะกลับอีกฝั่งปะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเลยไปที่เดิมดิ
กลับฝั่งกลับฝั่งกลับไปที่เดิม
ฮัลโหลพี่ไก่ฟัง
ให้มันเลือกเลยกูแค่เลือกสถานที่ให้มันเลือกเอา
ไอ้เหี้ยแล้วพวกกูเลือกทำไมมึงไม่เล่นตามที่พวกกูเลือกวะ
อะไรของมันไว้ควายไม่เล่นเป็นหรือเปล่าวะไอ้พวกเหี้ยเนี่ยน่ะไอ้สัตว์เอ้ย
รอพี่เต้นไปเนี่ยมันรอเนี่ยรอพี่เต้นไปดิ
ที่อะไรมันวะ
อย่าไปตามเกมมันไอ้เหี้ยเราเป็นคนเลือกมันต้องเล่นเว้ยมันเลือกไม่ได้ไอ้เหี้ยถ้าอย่างเงี้ยมันเลือกเราไม่ต้องเล่นดิอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยทุเรศไอ้สัตว์
มึงก็
มาดิ
ยาอ่อนไอ้เหี้ย
ไปก่อนจอดไปก่อนจอดรอพี่เต้นรับพี่เต้นก่อน
ทุเรศไปทุเรศไป
เหมือนแม่งไม่ไหวอ่ะไอ้เหี้ย
ไปข้างในเลย
มันกลัวแล้วมันแหย่งแล้วมึงฟังแบบนี้มึงชนะแล้วมันแหย่งมึงเว้ยไอ้เหี้ยมันโคตรกลัวเลยตอนเนี้ยมันกลัวชิบหายตอนเนี้ย
ผวาตัวแม่งสั่นแล้วตัวแม่งสั่นแล้ว
ปกติยังคนดูในปกติยัง
เยี่ยวแตกขี้แตก
ในปกติยังเดี๋ยวผมรีใหม่เดี๋ยวผมรี